อ่าโอเคสวัสดีพี่พี่อ่าเอา time frame สี่ชั่วโมงใหม่เลยนะ
อ่า
time frame สี่ชั่วโมง
สวัสดีจ้า
time frame สี่ชั่วโมงจากที่เราไล่กันมาเมื่อเมื่อเอาเอาเอาเป็นว่าจากที่เราไล่ดีกรีกันมา เรามองว่าไอไอทั้งหมดทั้งหมดที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ขา A ใช่ไหมเราอาจจะมองว่าเอ๊ะตรงนี้ทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยคือตรงนี้จบ
อืม
wave สาม เอ็กซ์ แล้วก็ชุดเนี้ยชุดเนี้ยชุดเนี้ยที่เห็นที่ที่เห็นมาชุดเนี้ยอาจจะเป็นเพียงแค่ขา A ของของอะไรฮะ A of สี่แล้วชุดที่ rebound A B C ตรงเนี้ยเราอาจจะเป็นแค่
อืม
B แค่ B of สี่
อืม
ซึ่งณปัจจุบันณจากปัจจุบันทรงคลื่นชุดเนี้ยมีโอกาสที่มันจะลงด้วยอะไรฮะ ลงด้วยขา C of สี่
อินเขา
ลงด้วย impulse ของขา
อืม
C of สี่ ซึ่งซึ่งขาแรกมันลงมาให้เห็นแล้วว่ามันลงเป็น impulse จริงๆอ่า
อืม
เนี่ยขาแรกที่ลงมาก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบ จบอะไรฮะ อาจจะจบเพียงแค่หนึ่ง of สี่
อืม
อ่า แล้วชุดถัดไปที่เรากำลังเล่นอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ A ซึ่งเล่นเล่นได้ระดับดีกรีที่ร้อยที่ที่สามสิบแปดจุดสองพอดี
ฮะ อืม
คือชนปุ๊บแล้วก็ร่วง แต่จริงๆเป้าที่เราวัดกันมาเมื่อวานก็คือมองว่ามันอาจเป็นเล่นเล่นได้ประมาณหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
อืม
หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งอันเนี้ยมันเล่นมาเกิน แต่ในในขณะที่มันเกินใน
อืม
time frame ย่อย คือ time frame สี่ชั่วโมงคือมันเล่นที่ดีกรีของมันที่สามสิบแปดจุดสองที่สามสิบแปดจุดสองฉะนั้นไอ้ชุดเนี้ยมันพอมันย่อเมื่อคืนเมื่อคืนเราเราต้องไปดู
ฮะ
time frame ย่อย ตรงเนี้ยอาจจะเป็นเพียงแค่ขาอะไรฮะ A of สองแค่นั้นเอง A of สองขาลงนะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวชุดเนี้ยคืนนี้อาจจะมีการลงมาอีกรอบหนึ่งเป็นอะไรฮะ
ค่ะ
B of สอง
เป็น B of สอง
อ่าเป็น B of สองแล้วก็อาจจะ rebound กลับขึ้นไปเป็น C of สอง
ฮะ
อ่าซึ่งซึ่งณปัจจุบันเพียงแค่ขา A นะตอนเนี้ยมันยังไม่เสียทรงขาขึ้น
อืม
ก็คือยังไม่เสียทรงขา rebound คือมันสามารถที่จะไต่ระดับไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยหกสิบเอ็ดจุดแปดตรงนี้เลยก็ได้หนึ่งแปดห้าสามซึ่งซึ่งเราไม่เราไม่รู้ เราไม่รู้ว่ามันจะไปถึงหรือเปล่า
ฮะ
ทีนี้มาดู time frame ย่อยของมัน time frame หนึ่งชั่วโมง
อืม
ใน time frame หนึ่งชั่วโมง การการไล่ดีกรีเมื่อเมื่อคืนผมบอกแล้วนะว่าเฮ้ยพี่ระวังให้ดีนะ ถ้าเมื่อถ้าถ้าการลงชุดนี้ลงมา oversold กราฟยก low พี่ต้องปิดพี่ต้องปิด
อืม
short แล้วก็ L สวนขึ้นมา
อืม
ซึ่งซึ่งเมื่อคืนมันทำให้เห็นแล้วตรงนี้ ตรงนี้เมื่อคืนนะ เมื่อคืนลงมาถึง
อืม
oversold ตรงนี้นะ แล้ว oversold เป็นอะไรฮะ
ครับ
เกิดอะไรพี่ เกิด hidden ไง เทียบ
เกิด Hidden Blue
ใช่เกิด hidden เกิด hidden เทียบ low ก่อนหน้า เนี่ยอาจจะเนี่ยเทียบ low นี้ก็ได้ มันเป็นมันเป็น hidden ชัดเจนไง เทียบ oversold ก่อนหน้า มันเป็น hidden ชัดเจน ซึ่งมันก็ค้างดีดหนึ่งรอบ พอค้างดีดชุดนี้นี่แหละ
ใช่
พอค้างดีดชุดนี้นี่แหละ เห็นไหมมันดีดจากเมื่อคืน เมื่อคืนถ้าใครสังเกตเห็นนะ เมื่อคืนผมก็นั่ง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 ดูอยู่แหละ
อืม
แต่แต่ไม่ได้ไม่ได้พิมพ์ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาร่วมเสวนาด้วย ผมนั่งเทรดอยู่แหละ
ไม่ได้ไปรดผ้าป่าใช่ป่ะเมื่อคืนนี้
<laughs> นี่
พาพาเด็กๆไปทอดผ้าป่า
เออนี่นะ ตรงนี้นะ พี่จะเห็นก้อนก้อน พี โอ ซี ชุดนี้ ก้อน
อืม
ก้อนนี้ ก้อนนี้เลยนะ มันเป็นการออกข้างชุดนี้เห็นไหมถ้าถ้าพี่วัด
ฮะ
พี โอ ซี ชุดนี้ได้นะ พี่จะเห็นว่าจากกรอบที่มัน
อืม
break out ขึ้นมา ตรงนี้ มาตรงนี้ พี่จะเห็นโซน เนี่ย
อืมอืม
พี่จะเห็นโซน
ใช่เจ็ดเก้าศูนย์
เนี่ยหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งโดยประมาณหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งโดยประมาณ เนี่ย
อ่า
คือมันขึ้นมาเป็น A B C X A B C แล้วก็ชุดนี้อาจจะเป็นสามเหลี่ยมของ X อ่า แล้วก็อาจจะขึ้นเป็น
ฮะ
A B C จบ อาจจะจบชุดนี้จนกว่าจนกว่าขานี้จะมี new high ขึ้นไป ถ้ามี new high ขึ้นไปแสดงว่าไอ้ที่เรานับมาผิด อาจจะเป็นทรงอื่น
ใช่
อ่า อาจจะเป็นทรงอื่นทันทีเลย ต้องขยายไปดูใน time frame ที่ใหญ่ขึ้น อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ พอมันลงมา C เสร็จปุ๊บ เราตี trend line ขึ้นไป ตี trend line ขึ้นไปชุดนี้ เพื่อจะมองจะมองจะมองทรงของความชันของชุดนี้ และซึ่งพอพอเราเห็นความชันของมันปุ๊บ เห็นไหมพอมันหลุดหลุดความชันตรงนี้ลงมา ผมบอกแล้วว่า เฮ้ยพี่ระวังนะ ถ้าชุดนี้มันมาถึงปุ๊บ แล้วเกิดการ rebound ขึ้นไปหาไปขึ้นไปหาโซนนี้ ปั้งปั้งเนี่ย เนี่ยเป็นจังหวะอกจังหวะสวยๆเลยที่จะอะไรฮะ ที่จะ short ลงมาเพื่อยิงลงไปเนี่ยเป็น
ยอด
pattern ของมันเลย
อืม
นี่คือ pattern ของมันเลย
ฮะ
คือพี่จะเห็น pattern เนี่ยบ่อย จนว่าถ้าพี่เห็นปุ๊บพี่จะรู้เลยว่าเฮ้ยอ่ามันเอาแล้วเดี๋ยวมันก็ลง
อืมมา retest trend line
อ่า อืมมา retest อะไรเนี่ยเมื่อกี้สวยๆเลยนะหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้สวยๆเลย
จ้า
แต่ว่าอย่าอย่าเพิ่ง <laughs> รอรอ confirm ก่อนก็ได้พี่ อ่ะคราวนี้
ครับ
มาเช็คมาเช็ครอบ มาเช็ครอบ เช็ครอบของของอะไรฮะ เช็ครอบ อาร์ เอส ไอ เพราะว่าอะไร เนี่ย อาร์ เอส ไอ จาก อาร์ เอส ไอ oversold อาร์ เอส ไอ oversold ขึ้นไปข้างบนอ่ะเนี่ยมี อาร์ เอส overbought แต่ว่าหลังจากชุดนี้ยังไม่มี อาร์ เอส ไอ oversold เลย อ่าเห็นไหมยังไม่มี อาร์ เอส ไอ oversold แสดงว่าไอ้ชุดนี้มีโอกาสที่จะเล่นเล่นกับรอบของรอบของ Sto
สโต
อ่ะเราก็เช็ครอบของ Sto จากตรงนี้ Sto oversold ตรงนี้ Sto oversold ขึ้นไปปั้งปั้งปั้งถึงตรงนี้ถึงตรงนี้ ย่อลงมา Sto oversold ตรงนี้นี่ overbought นะนี่ oversold อ่ะหลังจากนี้หลังจากนี้คือคือคือตรงไหน
อืม
หลังจากนี้ก็ไป overbought ไป overbought ไป overbought ถึงตรงนี้แล้วก็ลงมา
อืม
oversold ตรงนี้
อืม
แสดงว่ากรอบในการเล่นรอบนี้คือนี่คือหัวขาขึ้นของหนึ่งชั่วโมง
ตรงนี้แหละ
และนี่คือหัวขาขึ้นอีกอีกชุดหนึ่งของ
นี่
time frame หนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน อ่า นี่คือหัวขาขึ้นตราบจนกว่าเลยฮะ คือหัวขาขึ้นนี่จะ effect จะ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  perform ก็ต่อเมื่ออะไรฮะ มีการ
Break high
break new high ตรงนี้อ่า
yes
ซึ่งถ้ามันมีการ break new high พี่วัดเป้าขาขึ้นได้เลย วัดจากชุดนี้แล้วก็วัดจากชุดนี้หาหา
ครับผม
cluster กัน
หาคลัสเตอร์
อ่า หา cluster กันนี่แบบนี้นะ วิธีการนะ ปั้ง
จ้า
เนี่ยวัดชุดนี้ก่อน วัดชุดนี้ขึ้นไป
ครับ
อ่า แนวแรกเราเห็นแล้ว สองหกเอ็ดจุดแปด ก็คือแนวนี้แหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งหนึ่ง
อืม
หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดนี่แหละ อ่า
อืม
แนวที่สอง แนวที่สองคือตรงนี้
สาม
วัดขึ้นไป
อ๋อ เออ ตรงนี้
เปลี่ยนสีหน่อย สีแดง เห็นไหม เห็นอะไรที่มันคลัสเตอร์กันไหม
ไอ้สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหกดิ
เออ นั่นแหละพี่ นั่นแหละ นั่นแหละ
แปดสามศูนย์
นี่แหละนี่แหละ
เออ
นี่แหละ นี่แหละ พี่จำ
อ้าวตาย
จำไว้ในหัวเลย หนึ่งแปดสามศูนย์
อืม อืม
มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ แล้วก็ไปนอนวัด
กูก็ว่างั้นแหละ
<laughs>
เออ
<laughs> ไม่รู้จักไอ้ทองคำซะแล้วมันลาก
<laughs>
ไม่รู้จะกี่รอบแล้ว ยังไม่เข็ด
เออ
ยังไม่เข็ด
<chuckles> เอ
<chuckles>
อ นี่
นี่ดอยเอสอยู่นั่นเนี่ยอาจารย์
เออ นี่
อาจารย์พูดซะขนหัวลุกเลยขาเอส
นี่นะ
เออ
เออ
หนึ่ง
<chuckles>
นี่นะ
แปดศูนย์หกเนี่ยดอยอยู่เนี่ย
<chuckles> นี่นะ นี่นะ
จะไปหนึ่งแปดสามศูนย์เลยเหรอ
<chuckles> ไม่ไม่ไม่จนจนกว่าจะ break high พี่ จนกว่าจะ break high คือตอนนี้ยังไม่ break high แล้วก็มันก็ไปไต่ไต่ไปเรื่อยๆ
ไฮ ไฮที่ทำไว้คือหนึ่งแปดหนึ่งห้าเมื่อคืนอ่ะนะ
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสี่จุดแปดประมาณนี้
ไม่เอื้อมอาจารย์เขาวัดไว้ก่อน
วัดวัดไว้ล่วงหน้า
ให้เธอขนหัวลุก <laughs>
ไม่วัดวัดเป้าขาขึ้นไว้พี่ วัดเป้าขาขึ้นไว้
เขาแกล้งเอื้อม อาจารย์เขาแกล้งให้เอื้อมขนหัวลุก
เออ
เขาวัดไว้ก่อนเลย
อ่ะ อ่ะ ผม mark ไว้เลยนะ ผม mark ไว้เลยนะ เอ่อ หนึ่งแปดสามศูนย์ นี่ ตรงนี้ หนึ่งแปดสามศูนย์ จะเป็นแนวต้านชุด คือแนวต้านตรงนี้นะ คือชนยังไง แม่งร่วง ร่วงแน่ๆ แล้วจะ
แน่นะ
สุดทางแล้วดิอาจารย์
ใช่ มันสุดทาง
<chuckles> แน่
แล้วก็ แล้วก็
เดี๋ยวมาเหมือนเมื่อวานอีกหนึ่งแปดศูนย์แปด
เดี๋ยวแม่งเลื้อย แม่งเลื้อยอาจารย์
เลื้อยเลื้อย
เรื่อยขึ้นไปถึงหนึ่งแปดหนึ่งห้า
โอ้มันมันเลื้อยเยอะเหมือนกันนะสี่ห้าเหรียญเนี่ย
เลื้อย
แม่งเลื้อยทีสิบเหรียญอาจารย์ปวดกะโหลก
กว่า เลื้อย เลื้อย นี่ผม ผมมาติด ผมมาติดเมื่อวาน หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด จุดจุด หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดจุดเจ็ด ถ้าจำไม่ผิด คือนั่นไม้ที่สี่แล้วนะ ผมเล่นมาสี่ไม้แล้วนะเมื่อวาน นั่นไม้ที่สี่
โอ้โห
แล้ว
กว่ามันจะลง
แล้วก็
ไม่แล้วบอกลูกศิษย์ว่าไม่ให้ถัวจากข้างล่างมา
แล้วลงลงปุ๊บ อื้อหือแบบ ไม่ ไม่ ผม ผม sell sell หนึ่งแปดศูนย์หก แล้วก็ปิด หนึ่งแปดศูนย์สอง sell หนึ่งแปดศูนย์หก ปิด หนึ่งแปดศูนย์สี่ sell หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด
อืม
ปิด หนึ่งแปดศูนย์สี่ศูนย์ห้า แถวๆนั้นแหละ แล้วก็ sell อีกรอบนึงก็
เออ
หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด นั่นแหละ แล้วมันก็ลากขึ้นไป ผมก็ว่า เออ เดี๋ยวมันก็ลง <chuckles> เพราะว่าเป้าขาขึ้นมันได้แค่นั้น คือแรงมันมีแค่นั้น แล้วเกิดสัญญาณของ Hidden Bear ด้วยไง
ลากไปอีกแปดเหรียญ
เออ โอ้โห ลากไปจนถึง หนึ่งแปดหนึ่งสี่ แต่พอเห็น
<chuckles>
แต่พอเห็นว่ามันทิ้งไส้แค่นั้นแหละ อืม ผมว่าเออเดี๋ยวมันมาแล้ว
เออ
เดี๋ยวมันมาแล้ว
รอ รอไหม รอมันออกจากร่างเป็นกระสือดีกว่า
เออ
เห็นไส้เมื่อไหร่ค่อยเล่นดีกว่าอาจารย์
เออ
ไม่งั้นแม่งเอาตาย อุ้ยทองคำ
เออ
โอ้ยในห้องนี่สองเหรียญที่เพ่นกันราบเรียบเลย
<laughs>
<chuckles>
อ่ะพี่
น่ากลัวพี่หมาย
ทีนี้ ทีนี้มาดูมาดูมาดูหน้าตอนนี้นะมาดูหน้าหน้างานตอนนี้ พี่เห็นพี่เห็นสัญญาณคือคือตอนนี้เราเราจะเห็นสัญญาณบางอย่างก็คือตรงนี้
เนี่ยไปต่อไม่หยุดเลย
เห็นไหมเนี่ยหนึ่งแปดศูนย์แปดแล้วเห็นไหม คือนั่นแหละคือถึงบอกว่าเฮ้ยเราเราอย่าเราอย่ารีบเราอย่ารีบเราไปดูสัญญาณของจาก time frame เล็ก คือตอนนี้นะ hidden ชุดนี้มันทำงาน hidden ชุดนี้ hidden ชุดนี้ของ
อืม
time frame หนึ่งชั่วโมงมันกำลังทำงานอยู่ซึ่งผมบอกแล้วว่าสัญญาณ
โอ้ย
hidden ใน time frame ใหญ่ยิ่ง time frame ใหญ่ hidden ยิ่งแรงยิ่ง
ยิ่งแรง
ยิ่งแรง
แรง อ่าซึ่งตอนกลางวันโหพี่แมวบอกบอกตอน time frame สิบห้านาทีที่มีที่ที่ยก low แถวๆเนี้ย เออนั่นแหละสวยงามเลยใครได้ใครได้ตรงเนี้ยสวยเลยผมก็นั่งดูอยู่นะ
อืม นั่นแหละ โอ้ย เล่นกับลาลา
<laughs>
นั่งเล่นกับลาลาโอ้โหมันพะยะค่ะ
เออ
อืม
นี่นะ
เอื้อมเข้าไม่ทันมัวแต่ไปทำเกี๊ยวให้ลูก
เนาะ
คือคือคือตอนนี้นะตอนนี้คือ Sto overbought แล้ว Sto overbought แล้วลุ้นอย่างเดียวคือลุ้นว่าไอ้ตรงเนี้ย Sto overbought ไม่ผ่าน high ค้างย่อเนี่ย ไม่ผ่าน high ค้างย่อให้มองแล้วก็หนึ่งแล้วก็วิธีการถ้าเรามองว่าไอ้ชุดนี้มันจบชุดคลื่นของของของขาขึ้นของขา
เออใช่
A แล้วแล้วตอนเรามองว่าไอ้ตรงที่ rebound ตอนเนี้ยเป็นเพียงแค่ sub wave ย่อยของของขา B แค่นั้นเอง เราก็กางกางชุดนี้ขึ้นไป กางชุดนี้ขึ้นไปเนี่ยร้อยอยู่บน ศูนย์อยู่ล่าง เฮ้ยหลุดหลุดไหมพี่ หลุด
โดนเจ้าทองคำอุ้มไปแล้วไง
หลุดหลุดไหม หลุดหลุดหลุด หลุดหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าว
<laughs> เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรก
อะไรเนี่ยวันนี้
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ว่าที่ว่าอ๋อครั้งที่สองครั้งที่สองที่มันหลุด อ่ะ <laughs> เห็นเห็นไหมพี่เห็นหน้าจอแล้วนะ
เห็นเห็นละเห็นละ
เห็นแล้วเอาต่อต่อต่อ
เออ มีใครอุ้มผมไปว่าเมื่อกี้
เจ้าไงเจ้าทองคำไงมึงช็อตดินะ
<laughs> นี่นะ <laughs> จากจากจากชุดนี้เรากางล้ออยู่บนก็คือหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งสี่จุดแปดแล้วก็โลก็คือใช้ตรงนี้หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าจุดเก้าเมื่อคืน แล้วก็กางขึ้นไปมองหาตอนนี้มันยืนมันยืนเหนือเหนือหกสิบเอ็ดจุดแปดแล้ว แต่ว่าราคาเนี่ยมันอาจจะมาเล่นใกล้ๆนะผมมองว่ามันอาจจะมาเล่นใกล้ๆหนึ่งแปดศูนย์เก้าคือแนว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้ามาแถวๆนี้แล้วก็ถ้ามีสัญญาณของ Hidden Bear หรือ
เล่นแบบ
Hidden Bear ตรงนี้นะ ผมมองว่า
อืม
หน้าหน้า short หน้า short จะมา
ฮะ
อ่ะหน้า short จะมาซึ่งซึ่งณณตอนนี้เราเราเรายังไม่เห็นสัญญาณของ Hidden Bear แต่แต่คือเราเห็นเราเห็นรอบของ Sto แล้วว่าให้ Sto overbought ชุดนี้ไม่ผ่าน high อ่ะก็ก็
ฮะ
อย่างน้อยก็ค้างย่อสักหนึ่ง oversold ของของ time frame หนึ่งชั่วโมงนี่แหละ
อืม
อ่าทีนี้ไปดูใน time frame ย่อย time frame สิบห้านาที อ่ะไปดู time frame สิบห้านาที ทีนี้เป้าขึ้นเราได้แล้วนะ เป้าขึ้นเราได้แล้ว
ค่ะ
เป้าขึ้นเราเห็นแล้ว เรามองเป้าลงต่อ
อืม
เมื่อคืนเมื่อคืน
สาธุ
เมื่อคืน เมื่อคืนที่ชุดชุดย่อที่ลงมาตรงเนี้ย ถ้าเราดู time frame ห้านาทีนะ เมื่อเมื่อคืนผมเปิดห้านาทีดู นี่
อืม
แล้วก็ ดูชุดนี้
อืม
นี่
เลินเลินเลิน
ตรงนี้ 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 overbought ตรงนี้ overbought เห็นไหม
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลย คือ overbought มาหมดเลย คืออาร์
ครับ
เอส ไอ overbought มาหมดเลย แต่อะไรฮะแต่พอเจอ
อืม
overbought ชุดนี้เป็นอะไร กราฟราคาทำ
อืม
high แต่ว่า แต่ว่า
อืม
ระวังระวังระวัง
อาร์ เอสไอ
แบ
อาร์ เอส ไอทำ low แสดงว่าไอ้ชุดนี้มันเกิดสัญญาณของ
แบได
bear div ของ I จาก อาร์ เอส ไอ ซึ่งมีโอกาสที่มันจะร่วงแรงๆอย่างน้อยหนึ่งหนึ่งหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดตรงนี้
เย ครับ
หาก็คือหาตรงนี้ เนี่ยมองตรงนี้แล้วก็กางลงไป ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อคืนก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ แต่ราคามันลงมาถึงเกือบเกือบสองร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อคืน ตรงนี้ตรงนี้ พี่พี่เพลินพี่เพลินฝากปิดไมค์ที่พี่ และจากจากจากชุดนี้นะ จากชุดนี้จากชุดนี้ เราเห็นเราเห็นสัญญาณอย่างหนึ่งก็คือจาก high ตรงนี้ลงมา oversold ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาทำ
อืม
high ใหม่ตรงนี้ ขึ้นมาทำ high ใหม่ตรงนี้ กราฟไม่ผ่านเห็นไหม
อืม
คือทำคือ Sto overbought แต่ว่ามันไม่ผ่าน high เดิม ฉะนั้นมันค้างย่อไอ้ค้างย่อชุดนี้แหละ
อืม
สวยงามใครได้ใครได้ใครได้เล่นตรงเนี้ยสวยงามก็คือ คือจริงๆใครได้ตรงเนี้ยโอเคแล้ว
อืม
ถือว่าโอเคแล้วแต่ว่าเราอ่ะเราได้เราได้กันแถวๆตรงกันตรงนี้กลางทางอ่าเราได้กันกลางทาง
อืม อืม
ทีนี้พอลงเสร็จปุ๊บปุ๊บไม่ผ่าน high เดิมค้างย่อ พอค้างย่อชุดนี้แหละเราจะได้หัวขาลง
ครับ
หัวขาลง คือเมื่อวานไม่ไม่มีหัวขาลงถูกไหมแต่เนี้ยมันมีหัวขาลงมาแล้ว
อืมใช่
มี
เนี่ย มาถึงหัว
อืม
เดี๋ยวให้อินมาแล้วกันอ๋อหมายถึงว่าให้โทรไปให้ให้ส่งไปนะ
ขาลงคือชุดนี้ พอถึงพอถึงชุดนี้พี่พี่ก๊อฟฝากพี่ก๊อฟฝากปิดไมค์ที
อืมไปละ
นี่นะ ตรงนี้นะ
เธอปิดไมค์ตรงไหนวะ
เนี่ย ราคาลงมาปั้งปั้งแล้วก็ร่วงลงมา เมื่อวานแตะร้อยแตะร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดรอบแรกเห็นไหมมีอาการตรงที่หนึ่งแปดศูนย์สองแตะปุ๊บแล้วก็มีอาการมีมีการมีการดีด rebound รอบหนึ่งแต่ดีด rebound ตรงเนี้ยมันคือยังอิทธิพลของ time frame ใหญ่มันยังคุมอยู่ มันก็เลยไหลลงมาแรง พอไหลลงมาแรงมันมาแตะแค่เส้นเส้นศูนย์ตรงเนี้ยตรงตรงสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์แล้วมันชนแนวบล็อกทางซ้ายมือพอดี ชนแนวบล็อกทางซ้ายมือพอดี แต่ถามว่าเฮ้ยไอ้ขาลงชุดนี้โดนทำลายยังยังไม่โดนทำลายนะ จนกว่าราคาจะมีการเบรกตรงนี้หนึ่งแปดหนึ่งสองอ่าจนกว่าราคาจะมีการเบรกหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งสอง
Why I see internet very different.
อืม
แล้วก็เป้าสุดทางของ time frame ห้านาทีชุดนี้อยู่ตรงนี้ หนึ่งเจ็ดแปดห้า
อืม
หนึ่งเจ็ดแปดห้า
ครับ
Very different from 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 the
หนึ่งเจ็ดแปด ห้าก็ให้มองว่าเอ้ยหนึ่งเจ็ดแปดห้าเนี่ยอาจจะลงมา ถึงคืนนี้
I think have to check another company.
คืนนี้ อ่า
อืม
อ่าตรงนี้
ตัวเลข Amazing ของอาจารย์นี่ต้องเก็บ
Or have company
เก็บเข้าไป ใน
find another company for you.
list เลยนะเนี่ย
พี่ <laughs> พี่จำตัวเลขไว้ก็พอเนี่ยหนึ่งแปดหนึ่งห้าพี่พี่เนยพี่เนยใช่ไหมพี่เนยฝากปิดไมค์ทีพี่
This one very low.
Turn off the microphone please. <laughs>
<laughs> ทีนี้นะ ทีนี้ทีนี้ดูตรงนี้ ทีนี้ดูตรงนี้ พอเราได้เป้าขาลงของชุดนี้แล้วนะเนี่ยเรา mark ไว้เลย mark ไว้เลย แสดงว่ารอบนี้มีโอกาสที่มันจะลงมา test ตรงนี้เลยหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแปดห้า หนึ่งเจ็ดแปดห้าอ่ะเราได้เป้าขาลงของ time frame ห้านาทีแล้ว ทีนี้เรามาดูเป้าขาขึ้นของชุด rebound ของวันนี้เห็นไหมพอชุด
ครับ
rebound ตรงเนี้ยให้เราเปิด time frame สิบห้านาทีดู อ่านี่ เราจะเห็นรอบรอบของของ Sto เลยชัดเจนเลย
อืม
ปั้งลงมาตรงนี้ ปั้งลงมาตรงนี้ อาร์ เอส ไอ oversold เนี่ย oversold ชน oversold ยังไงก็ค้างดีด
อืม
พอค้างดีดเสร็จไปดูรอบของ Sto เนี่ย Sto overbought Sto overbought กราฟไม่ผ่าน high ค้างย่อ ย่อเสร็จปุ๊บ
อืม
ลงมา Sto over Sto oversold กราฟไม่ผ่าน high ค้างดีด
ยก ยกโล
พอค้างพอค้างดีดปุ๊บมัน break high เดิมพี่วัดเป้าขาขึ้นเลย
Yes.
เนี่ยวัดเป้าขาขึ้น เป้าขาขึ้นคือเท่าไหร่
อืม
กลางไปเลยร้อยหกเอ็ดจุดแปดสองหกเอ็ดจุดแปด
นั่นแหละ ครับ
แล้วก็สี่เนี่ย แล้วก็สามสามสามร้อยห้าสิบแล้วก็หนึ่ง
อ๋อ เออมาสามร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก อ่านี่
ใกล้ถึงแล้วเนาะ
เนี่ยเราก็จะได้
ถึงแล้ว
เราก็จะได้เป้า เราก็จะได้เป้าขาขึ้นก็คือตรงตรงนี้เลย รอบแรก
หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
เนี่ยรอบแรกก็คือสองหกเอ็ดจุดแปดคือตอนตอนกลางวันชุดเนี้ย ชุดเนี้ยเนี่ย
ใช่ใช่ชุดนี้ปิดปิด L ไว้
โป๊ะเสร็จร่วง ชุดนี้โป๊ะเสร็จร่วง แล้วก็มารอบนี้อีกรอบหนึ่งเนี่ยเนี่ยณณณตอนนี้เลยเนี่ยหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดเนี่ยหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดจุดสี่เนี่ย
อืม อืม
ณ ตอนนี้เลย คือชนรอบแรกร่วง แต่ชนรอบที่สองนี่ผมว่ามีโอกาสที่มันจะไปหาตรงนี้ สุดทางตรงหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หรือไป
อืม
cluster กับชุดของ week B week B ที่เท่าไหร่ฮะหนึ่งแปดศูนย์เก้าเออนั่นแหละ คือถ้าใครจะใครจะ sell นะ มองโซนนี้ไว้ มองโซนนี้ไว้ แล้วก็มองหา Sto overbought ถ้า Sto overbought น่าสนใจ
ครับ
แล้วก็นี่
อืม
แล้วก็ยิ่งยิ่งมันทำ high ใหม่ ยิ่งมันทำ high ใหม่ แต่ Sto ไม่ตามไม่ตามนะ มันจะเป็น bearish
อืม
ได้ไอเดียไหมได้ไอเดียไหม
ได้ได้
อ่าเนี่ยเนี่ย Sto ราคาทำ high แต่ indicator ไม่ตาม indicator ไม่ตาม
ไม่ตาม
indicator ไม่ตาม
อืม
โอเค พี่แป๊บหนึ่ง ผมจะยิงแล้ว
โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ พี่รอหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์แล้วกันอาจารย์พี่กลัว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เครื่อง
อาจารย์
เดี๋ยวนะ
ดอยอยู่
เมื่อเมื่อ เมื่อคืนเขาก็ยิงกันหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์อาจารย์ไม่รออีกยอดนึงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึง
พี่กลัว
ผมผมยิงมาหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์น่ะมันชัวร์
ศูนย์แปดจุดสองศูนย์นะได้มา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตั้ง limit ไว้ หนึ่งแปดศูนย์แปดจุดสองศูนย์
เอาเถอะจ้าเอาเถอะจ้า
ไปก่อนพี่
พหนุ่มทั้งหลายคนแก่เล่นหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์เว้ยเอาชัวร์เว้ย
<laughs> ผมไปก่อนพี่หนึ่งไม้
ไม่เป็นไรป้ารออีกป้ายหนึ่ง
<laughs> ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองห้าเองพี่ผมเล่นเล่นเล่นแก้เล่นแบบหนุกๆแค่นั้นแหละ
อันนะอันนะแกแพมเพิร์สลูกอ่ะ
<laughs>
ไป
อ่ะ เอ่อ โอเค ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะ ถ้าราคามันไม่ทำ high คือมันราคามันทำ high แล้วแหละ แต่ว่าถ้า indicator มาแตะ overbought ด้วยนะ แล้วก็ไม่ทำ high นะ โอเคเลย
อืม
ผมว่าแม่งเดี๋ยวมีร่วง มีร่วงตรงนี้แหละ
อืม
ก็ก็รอดูของ time frame สิบห้านาที
อาจารย์มันชอบลาก ชอบลากยก indicator ดิ
กู กูโดนมาหลายวันแล้วไอ้ลาก
ลากเลื้อย ลากเลื้อย
เออ
ลากเลื้อย
มึง
เออ
เล่นเล่นท่าเดิมทุกวันโดนทุกวัน
ลากแม่งยกไปทุกวันเลยไอ้อินดี้อะ
ก็ก็ลองมองพี่พี่พี่ลองมองของ
ไม่เปลี่ยน
time frame ห้านาทีดูดิ เดี๋ยวดู time frame ห้านาที
เออเอาให้แน่สิอาจารย์ท่านเทพดูสิมันแน่ไหม
เออ เอ๊ะคือคือ time frame เนี่ย time frame ห้านาทีโอเคละมันกำลังมันกำลังขึ้นไปเนี่ยมันกำลังขึ้นไปนะ ก็คือเต็มที่นะผมมองว่าไม่เกินหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นี่แหละถ้าแต่ว่าถ้ามันเกินหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์เท่าไหร่เมื่อไหร่นะ
เออ เอาวะ
เมื่อกี้นะที่ผมที่ผม sell มาต้องบล็อกขึ้นไปก่อนนะ
ค่ะ
อืมเนี่ยแค่นี้เองแล้วพี่ดูดิ risk
อาอาคุ้มว่ะอาอาคุ้มว่ะ
เอออาร์ อาร์ คุ้มไงเนี่ยเนี่ย risk เราแค่สามเหรียญแต่การลงการลงเรามองถึงเท่าไหร่
เออ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
เออ
ห้า
แปดห้า เนี่ย
เออเคิมแล้วเคิมแล้ว
เออคุ้มไม่คุ้มไอยพี่อย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวพี่ก็ยิงตอนตอนไลฟ์เสร็จแล้ว
อ้าว
พี่รถพระป่าออกกี่โมง
อ้าว เนี่ยออกตอนเนี้ย
<laughs>
อาจารย์เป็นคนขับออกตอนนี้แล้ววะ
เออ
เอาวะกูเอาแล้วหนึ่งแปด
ตอนรอซ้ำอีกไม้นะ
เฮ้ยต้องตีตั๋วมาก่อนแล้วพี่แมว
เออ ก็
เอาวะออกแม่งตอนนี้เลย
เออ
อาจารย์ต่อ
ก็ก็เนี่ยก็คือมองมองตรงนี้แหละก็คือ sto sto overbought แล้ว sto overbought แล้วก็คือคืออย่างน้อยความเสี่ยงเรามัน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 น้อยไม่ใช่อะไรมันมันมันไม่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 ใช่ว่าไม่มีความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงมันเราเราคุมได้เพราะมันมัน
จ้ะ
อาร์ อาร์ มันสั้นมัน อาร์ คือ risk risk มันสั้นแต่ reward มันคุ้ม reward มันคุ้ม
ใช่
อ่าก็ประมาณนี้
น้อยมากสำหรับที่เราได้เมื่อคืนนี้
<laughs> โอเค แผนแผนทองก็เลยมองว่า แผนทองก็เลยมองว่าเดี๋ยวมีโอกาสที่ราคามันจะนี่แหละก็คือมองมองโซนนี้แหละหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดจนถึงหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ ส่งมามาโซนนี้
อืม
แล้วก็ถ้ามาทรงนี้ปุ๊บมีการหักหัวลง ก็คือมีการหักหัวลง แล้วก็มันเล่นมันเล่น trend line พอดีแล้วมันเล่น trend line พอดี แล้วก็ time frame หนึ่งชั่วโมง time frame หนึ่งชั่วโมงปั๊บเนี่ยเห็นไหม time frame หนึ่งชั่วโมงก็ overbought แล้ว time frame หนึ่งชั่วโมงก็ overbought แล้ว อ่า นี่
อืม
ก็ก็นั่นแหละ ก็คือให้ให้ให้ดูเป็นไอเดียแล้วกันพี่
เออ
เออ
แต่พี่กลัว hidden เหลือเกินอาจารย์ไอ้ hidden blue เนี่ยพี่กลัวฤทธิ์มัน
ประมาณนั้น <laughs> เออ เออ แต่ hid hidden
อาจารย์พูดถึงเนี่ยไออันนี้มันขาสุดท้ายแล้วใช่ไหมที่ขึ้นอ่ะ
คือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นขาไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นขาสุดท้ายพี่พี่ผมได้กำไรแล้วนะ
ไม่
ใช่พี่ก็ได้แล้ว
<laughs>
พี่ก็ได้เหมือนกันอาจารย์
ไม่
<laughs>
ผมไอ้ที่ผมพูดเนี่ย
พี่แมวน่าจะคุมดีกว่าอาจารย์
หมาย
เออ
อีกเพราะยิงที
เออโอ้ยพี่แมวยิง
ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยหมายถึง
ดูดิ พี่แมวได้มาเหรียญหนึ่งแล้วอะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย เมื่อกี้มันไปถึงตรงนี้เลยอะหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดกว่าเมื่อกี้
พี่ อ่าก็ก็ก็บอกอาอามันแค่สามสี่เหรียญก็เอาดิ
เออ เออ
เออ
<laughs> อ่ะโอเค ก็ไอเดียไอเดียประมาณนี้พี่
ค่ะ
อ่าฮะ ก็ไปดูไปดู เซ็ต ห้าสิบ Futures กันหน่อยเนาะ นี่นี่นี่บอกผมผมบอกผมบอกจุดจุดหมดแล้วนะ
เสร็จ
ผมบอกจุดผมบอกจุดเข้า risk reward ในการยิงลง เฮ้ยพี่โหแม่งกำไรแป๊บเดียวมาแล้ว
บานมาเลยรถพระป่าออกแล้วหนูหนูไปขึ้นป้ายหน้าแล้วกันเดี๋ยวป้าจะไปรับ
<laughs>
<laughs> เออ ฟ้าแล้วเว้ย
มา
เออ
เมื่อวาน
เออ
อาจารย์พูด
ก็บอกเงี้ยแหละ ยิงปุ๊บฟ้าปั๊บ
พูด
<laughs>
ลากไปอีก
ถึงเนี่ยนะถ้าถ้ามันเบรกขึ้นไปนี่หนึ่งแปดสามศูนย์คือสุดทางแล้วยังไงก็ลงยาวแล้วสิ
เออ
ใช่ปะ
ฮะ
อ๋อหนึ่งแปดสามศูนย์เหรอก็มีสี่ขาป่ะอาจารย์ถ้าไปถึงหนึ่งแปดสามศูนย์อ่ะ อาจารย์เงียบอีกแล้วโดนอุ้มอีกแล้ว แหม
ไปปิดออเดอร์แน่เลย
แวบไปปิด ไปปิดออเดอร์ดิเห็นไหมลูกศิษย์ตามไม่ทันอาจารย์ปิดซะแล้วปะโท
เออยังยังพี่ยังไม่ปิด
ฟัง
ยังไม่ปิด ยังไม่ปิด
แล้วเงียบแล้วเงียบทำไม
กำลังดูอยู่กำลังดูกำลังดูออเดอร์อยู่ อ่ะอ่ะไปต่อ เซ็ตห้าสิบ Futures กันหน่อยโอ้ได้โคตรขำตัวเองเลย
โอ้อาจารย์โคตรเป๊ะเลยอ่ะ